สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องอีสานกินแซ่บมาอีกละจ้า มาอีกละจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้แมวมานำเสนอเมนู ฉลองล่วงหน้าปีใหม่นะจ๊ะพี่น้องจ้าคือถ้ายามปีใหม่น่ะเฮาก็ต้องนึกถึงเมนูนี้เลยนะจ๊ะพี่น้องจ้าเมนู น้ำตกเป็ดนะจ้าเป็ดตอนใหญ่ๆนะจ๊ะพี่น้องจ้าน้ำตกเป็ดแซ่บๆยั่วๆอาหารอีสานบ้านเฮานะจ๊ะพี่น้องจ้า อยู่บ้านนี่แมวสีประจำเลยนะจ๊ะพี่น้องมาตุ่มมาโฮมกัน ผู้บางคนเพิ่นก็ถือนะจ๊ะบางคนก็บ่ถือจังแมวก็บ่ค่อยถือนะจ๊ะขอแต่แซ่บไว้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้ามามาจ้ะมาฉลองนำกันกับแมวนะจ๊ะไอ้แมวเฮ็ด กะสิใส่อัน ไอ้กระเทียมเจียวนะจ๊ะกะสิใส่โน่นนั่นนี่คือกันเฮาเฮ็ดไอ้น้ำตกเฮ็ดลาบเฮ็ดเฮ็ดหยังนะจ๊ะกะสิมีไอ้ ผักสะเดาหวานจ้ะพี่น้องก็มีหัวหอมนะจ๊ะมีกะหล่ำนะจ๊ะก็สิมีต้นหอมนะจ๊ะก็สิมีวิดโลบนะจ๊ะมามาจ้ะเอาบักนาวมาเติมพร้อมนะจ๊ะหามันบ่พอนะจ๊ะก็สิมีข้าวเหนียวปั้นน้อยของแมวนะจ๊ะพี่น้องจ้ะมาจ้ะมาจวดจวดนำกันจ้ะบ่เว้าหลายย้ายห่างนะจ๊ะพี่น้องจ้ะสิบ่ได้กินนะมาฉลองนำกันพี่น้องจ้ะ มาฉลองปีใหม่ล่วงหน้ากับแมวนะจ๊ะพี่น้องจ้ะมาจวดจวดนะจ๊ะพี่น้องจ้าช่วงนี้เทศกาลปีใหม่มีพริกแดงพริกเขียวนะจ๊ะพี่น้อง คุยก่อนเลยอันดับแรก แมวอัน เสียนเฮ็ดน้ำตกในกระทะเนาะจ้ะให้มันหนังกรอบสักก่อนเฮาก็จังมาซอยๆล้วนกับไอ้ หอมเจียว เอ้ยกับกระเทียมเจียวก่อนนะจ๊ะจังสิมาเพิ่มกระเทียมเจียวเพิ่มอีกทีหลังเนาะจ้ะมาแซ่บนำกันพี่น้อง อืม อ่าจนทั้งกับไตลั่นปัดเลยจ้ะว่ามันเอวลั่นปัดเลยจ้ะมา อืม คำยังไงยั่วๆเป็ดเป็ดจ้า เป็ดเป็ด อืม ปุ่มเข้าไปพี่น้อง อืม ฟินจ้ะพี่น้อง อืมของแพงพี่น้อง เหลือจากคลิปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง กินได้ฮอดกันก็สิกินเนาะพี่น้อง อืม หวด เพิ่ม ฟินฟิน ลูกโดด ลูกโดดเผ็ดเลยท่านพี่น้อง เลยอยู่ตอนใหญ่ๆพี่น้อง อืม หนังกรอบๆเลยพี่น้อง หอมกระเทียมเจียว อืม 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 เผ็ดๆพี่น้อง น้ำตกเป็ดน้ำตกเป็ด พูด อืม หอม หวาน อืม ปีใหม่ ผักกระเดากำลังออกพี่น้อง เข้ามากกับ กับ เมนูลาบๆแซ่บๆ จวด ตอนนี้ไงพี่น้อง เห็นบ่ หอมๆขึ้นจมูก อย่าวัดพี่น้อง อืม อืม ครับ กินบ่ปากบ่ติงพี่น้องจ้า บอกว่าเก่งนะจ๊ะกินอย่างเดียว หิวข้าวจวดอย่างเดียว อืม มาฉลองปีใหม่ล่วงหน้านำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อืม สุดยอด ยาวๆพี่น้อง คิดฮอดบ้านก็กินจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อืม ครับ ผักกะเดาบ่ขมเด้อพี่น้อง เอามาจากเมืองไทยอยู่หลังบ้านแมว ต้นบักใหญ่เลยพี่น้องจ้า พี่น้องอยู่บ้านมาเอาอยู่หั่นน่ะ บ่ขมพี่น้อง มัน อืมเหลือกัน <laughs> คุยมัน เข้ามันยังไงเข้าไป ตุ่มรสพี่น้อง อืม นั่นเนี่ย <laughs> ปุ่มเลยพี่น้อง คุยเอารส กินน้ำกันนะพี่น้อง อืม เอาเข้าไปบ่ จวดจาดฟาดบึ้มพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นข้ามหมึกไง อิ่มละจ้า อิ่มละจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อิ่มแล้วนะจ้าพี่น้องจ้าแซ่บแซ่บนะจ้าพี่น้องจ้าเมนูฉลองปีใหม่ของเฮานะจ้าพี่น้องจ้าฉลองล่วงหน้าปีใหม่นะจ้าสุขสันต์วันปีใหม่นะจ้า Merry Christmas นะจ้าพี่น้องจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกๆท่านนะจ้าพี่น้องจ้าเฮ็ดสิ่งใดหวังสิ่งใดไกลสมความมุ่งมั่นปรารถนานะจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้าชอบไก่กดไลค์ถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งติ้งติ้งนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเพื่อจีบ่พลาดคลิปต่อๆไปของแมวนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปมื้อนี้อิ่มแล้วลงเวทีนะจ๊ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆจ้า จังพอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องจ๋าว่าแมวสีนำเสนอเมนูอันใดจังค่อยมาเบิ่งกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายจ้า